ไปเกินไปเกินไปเกินไป
ได้ยินค่ะ
ครูออกจากหน้าตาเหมือนณเดชน์นะครับ
ได้ยินค่ะ
อ่านี้ไหนๆครูก็แต่งตัวแบบนี้นะ วันนี้ครู อ่าเข้ากับ บรรยากาศหน่อยแล้วกันนะ มีมี
ท้ายครับขอคำคมด้วย
เอิงเงเงละชาเอิงเงย เป็นไงเป็นไงเสียงครูใช้ได้ไหม เอิงเงเงละชาเอิงเงย สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะเรียนละกันเรื่องใหม่ๆ วันนี้เรามาพบกัน เอ้าเป็นวันจันทร์เฮ้ยก็วันจันทร์ไง เอาเป็นยังไงละกันบ้างทำเดียวโดนครูตี แต่ครูคนนี้ละไม่เคยตีใคร ช่วงนี้โควิดระบาด
แน่ใจเหรอคะ
ช่วงนี้ละโควิดระบาดต้องล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะทำอะไร กินร้อนละว่าช้อนกลางถ้ากินเสร็จแล้วไม่ล้างละพ่อแม่ตีตาย ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน แนะนำตัวฉันให้รู้จักก่อนเอาใหม่ ตัวฉันละก็เป็นคุณครูให้ความรู้ละเด็กๆทั้งหลาย ชื่อว่าละครูเทพบุตรหล่อฝุดๆเลยนะจะบอกให้อ่ะเด็กรักละผู้ใหญ่ลงมาเห็นยังงงไม่รู้จะไปทางไหน ก็เป็นครูละจิตใจดีแต่มีบางทีละที่ใจร้าย ที่ครูดุก็หวังดีให้ศิษย์นี้ละได้เข้าใจ แม้ในใจละจะฟุ้งฟิ้งแต่ในความเป็นจริงละต้องแอบไว้ ก็แต่งตัวเขาหาว่าบ้าเฮ้ยเอาไม่ได้บ้าครูไม่สบาย เมื่อคืนละนอนอยู่ดีๆพอตื่นเช้าเป็นยังไงเอ้ากระตกกระใจ กระตกกระใจเอ้ยละกระตกกระใจ ไปหาหมอละที่โรงพยาบาลหมอบอกให้กลับบ้าน รักษาไม่ได้ ขัดออกละตั้งหลายวันก็ขัดอยู่อย่างนั้น แล้วก็ไม่หาย เลยต้องละมาสอนแบบนี้ลองดูอีกทีดูดีจะตาย นักเรียนลองมาทายดูกันว่าคุณครูนั้นสอนเรื่องอะไร
ดนตรีไทยครับ
สุดยอด ก็หมดเวลาสอนเรื่องดนตรีไทย ไม่เป็นการละเสียวาเลเฮ้ยไม่เป็นการละเสียเวลาพบกันใหม่คาบหน้าคาบนี้ละสบายเอชาเอชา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 เอ้า สุดยอดเฉียบนะ อันนี้เข้าบรรยากาศนิดนึงนะครับผมคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเงาะป่านะ ครูฟุกครูฟุกคนเดิมเพิ่มเติมคือเงาะป่านะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าใครกินข้าวงดก่อนนะครับครูก็หิวเหมือนกันนะครับใครที่กินข้าวอยู่เบาๆหน่อยนะครับครูก็หิวนะครับ